สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮาฮาฮาไปไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีค่ะพบกับช่องเมญ่ากับเจเดนวันนี้เมญ่ามีตุ๊กตาใหม่ด้วยนะคะบอกเลยน่ารักมาก ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตุ๊กตาใหม่นะ นี่นะคะตุ๊กตา อุ้ยเจเดนนี่นาคิดว่าตุ๊กตา
อ๋อเจเดน
ใช่ไงนอนตรงไหนก็นอนได้นะคะ นอนขนาดนอนบนพื้นยังนอนได้แค่ยังนอนไม่ได้นะคะ นอนเตียงตรงไหนหมดเลยค่ะ
อืม
นอนตรงไหนก็นอนไปเลย
อืม
นี่นะคะ ไม่รู้จะหลับไปหาอะไรนะคะ เนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ เก็บทรงไม่เก็บซ้ำเก็บซีเลยค่ะทุกคน
โอ้ไม่เก็บทรงเก็บซีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ สงสัยนอนเป นอนเปก็ยังได้นะคะทุกคน
อืมอืม
นี่นะคะ นอนเก็บทรงแห่เฮ้ย นี่นะคะทุกคน
อืม
นอนไม่ไหวเลยค่ะ
อืม
ขนาดนี้เล่นด้วยยังไม่เล่นด้วยเลยนะคะเอออยู่ซีรีส์ปิงอยู่นั่นค่ะ
อืม
อืม เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
เด็ก คนนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นอนตรงไหนก็นอนได้หมดเลยค่ะ
อืมนอนตรงไหนก็นอนได้นอน
ใช่ค่ะ นี่นะคะ มีแต่คนซื้อของให้นะ อุ้ย
เนี่ยน่ะน่ะน้องตกใจน้องตกใจ
ตกใจหมด
เธอตกใจเธอน้องอะตกใจไม่ใช่เธอ
โทษค่ะ นี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย จะเดินจุ๊บจุ๊บ จะได้ไม่ลืมตานะคะ แต่จุ๊บได้ค่ะ บ๊ายบายเลยเจเดนบ๊ายบาย
กวนนอนทั้งวันเลยเนาะไม่นิ่งเลยอะจริงๆอ่ะน้องอันน้องอันนิ่งแต่เราอ่ะไม่นิ่งเลย
เออ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้ฮาฮาฮาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ